ไม่กินแล้วโตเป็นหนุ่มแล้ว นะไม่กินแล้วนะ
ไม่โต
โตแล้วลูก
ไม่โต
กินนมขวดนะ เงียบเงียบเงียบ เงียบ เดี๋ยวใส่บอระเพ็ดซะเลยนี่ กินเยอะไหม
ไม่เยอะ
สัญญาก่อนคุยกันก่อนไม่ยังไม่กินนะคุยกันก่อน
กินเลย
คุยกับแม่ก่อน
กินเลย
กินอะไร
กินนมเลย
ทำไมอ่ะ หิวหรืออยากหรืออะไร
หิว
หิวเยอะเลยเหรอ เพิ่งกินข้าวไม่ใช่เหรอ
ข้าวอะไรอ่ะ
น้องใบเพิ่งกินข้าวกับยายต้อยมาไม่ใช่เหรอ
ข้าวอะไรใครอ่ะ
บ้านยายต้อยอ่ะ ไม่กินนมแม่แล้วนะ
กิน
ใบโตแล้วอะลูก
ยัง
ทำไมอ่ะ ฮะ แม่ถามว่าทำไมอ่ะทำไมยังไม่โตอ่ะ
น่าสงสาร
เหรอ